ชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพัวทังมหิเทงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวาโมนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา เนทุขาหะอิ ทุขาหะเทเทพุชเคนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุจติเมเทภกาพิธานังญาณาคเทนะ มาวิธินาชิตวาโมนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา นิเอตาปิโพธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตัน เทเหตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอติขเมยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโทหิตายสาปปานินางปุเลตวาปาลเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยา นางนันทิวัตโนเอวังอวังวิชโยโหหิชยา สุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคาปโตปโมทาเตสุนัขตังสุมังคาลังสุปาปาตังสมโหเทตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิตังพรหมจาริสุปทาขีนังปทาขีนัง วัจจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทีเตปทาขีนาปทาขีนานิกัตตวานลพันตเทปทาขี เนภวตุสาปมังกลังลักขันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสทธาสว เทภวันตุเตภวตุสาปมังกลังลักขันตุสาปเทวตา